อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
กลับมากันครับบรรดาพี่น้องที่รักและเคารพทุกท่านในรายการโต๊ะรับแขกเราหายกันไปนาน
ครับผม
ในช่วงนี้อยู่กับผมนะครับตอเฮสโซบิทักษ์แล้วก็ท่านอาจารย์อัชรัฟกอเซมูซอ นะครับพี่น้องที่รักและเคารพทุกท่านในรายการนี้เราจุดไปตั้งแต่รอมฎอนเลยนะอาจารย์
ก่อนรอมฎอนหน่อยนึง
ก่อนรอมฎอนนะครับเพราะว่าในช่วงของรอมฎอนนี้เราก็เป็นในรายการของเสียงจากมิสบาฮุลอุลูม
ครับผม ครับ
นะครับที่เราจัดขึ้นกันทุกๆวันเสาร์และวันอาทิตย์ของเดือนรอมฎอน พอหลังจากเสร็จสิ้นนะครับก็ติดภารกิจในทางด้านของเด็กสอบฟัดดูอีน
ครับ
นะครับก็เราเลยยกยอดมาเป็นวันนี้เรามาเป็นเทปแรก
ครับ
นะครับมาเป็นการจัดรายการแรก ในของเรื่องรายการโต๊ะรับแขกในช่วงนี้อยู่ในช่วงของสลามยามเย็นกัน
ครับผม
เป็นไงบ้างครับอาจารย์ไม่ได้เจอกันนานสบายดีไหมครับ
ก็ทำดุลละครับเรื่อยๆนะครับและยิ่งอากาศช่วงนี้ก็มีฝนบ้างนะครับถ้าพี่น้องก็ต้องระวังในเรื่องของสุขภาพนะฮะเดี๋ยวจะเป็นหวัดนะครับ
อัลฮัมดุลิลละห์ อ่านะครับ ระวังกันด้วยใช่ ใช่นะครับในช่วงนี้กลางวันอาจจะร้อนจัด
ครับ
นะครับแล้วก็ในช่วงตอนเย็นๆบ่ายๆนะครับอาจจะมีฝนลมคะนอง
ครับผม
นะครับหรือบางที่ฝนตกก็เรา
ครับ
ที่อยู่อาศัยก็ต้องระวังนะครับ
ครับ และยิ่งช่วงนี้ก็
รักษาสุขภาพ
งานเยอะนะอาจารย์เทศนะทั้งงานวะลีมะห์งานอะไร
ใช่ ใช่งานมัสยิดงานเยอะนะครับงานโรงเรียนในช่วงนี้นะครับ
งานมัสยิดเต็มเลย ครับผม
ในช่วงนี้อาอาจารย์
ครับ
ที่เป็นกระแสกำลังดังก็คือในเรื่องของพหุวัฒนธรรม
ครับผม
ในการอยู่ร่วมกันระหว่างบรรดาพี่น้องต่างศาสนิก
ครับ
กับบรรดาพี่น้องมุสลิมของเรา
ครับผม
หรือภาษาไทยที่เขาใช้คำว่าพหุวัฒนธรรม
ครับ
อาจารย์มีความคิดยังไงบ้างครับในเมื่อต่อเมื่อในประเทศของเราเนี่ย เป็นศาสนาหลักก็คือศาสนาพุทธ
ครับ
นะครับแต่เราในฐานะที่เป็นประชากรที่นับถือศาสนาอิสลามเป็นมุสลิมเป็นมุสลิมเนี่ย
ครับ
เราต้องมีเขาเรียกว่าต้องมีทักษะต้องมีการใช้ชีวิตประจำวันไงจ๊ะ
ก็ อย่างแรกนะครับ
อ่า
ก็ต้องอัลฮัมดุลิลละห์ก่อน
ครับผม
ที่อย่างน้อยในประเทศไทยเนี่ยถึงแม้ว่าจะศาสนาพุทธจะเป็นศาสนาเรียกว่าศาสนาประจำชาติก็จริง
อ่า ครับ ครับผม
แต่ว่าก็ไม่ได้กดขี่
อ่า
ไม่ได้แบบบีบบังคับให้กับ
ถูกต้องครับ ครับ
คนที่อยู่ในประเทศไทยเนี่ยจะต้องนับถือศาสนาพุทธ
ครับผม
อันนี้ก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่งที่ซึ่งเขาให้อิสระกับเรา
อ่า ครับ
ซึ่งคำว่าอิสระก็คำว่าไทย
อ่า
คำว่าไทยแลนด์ก็มันก็แปลว่าเป็นฮุริยะห์อยู่แล้วเป็นในเรื่องของอิสรภาพเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนก็มีสิทธิ์ในการที่จะนับถือมีสิทธิ์ที่จะเชื่อนะครับในพระเจ้าที่แตกต่างกันไป
ครับผม อ่า ครับผม ครับ
ทีนี้จันตเฮตไอ้ที่มันจะมีปัญหาตรงที่ว่าปัญหาที่เกิดขึ้นนะ
อ่า อือฮึ
มันมาจุดเดียวกันก็คือเราต้องการจะให้ทุกคนเหมือนเรา
ครับ
นี่คือเป็นจุดใหญ่เมื่อความคิดนี้เกิดขึ้นเมื่อไหร่บรรลัยทุกที่
ครับผม อ่า
ต้องพูดอย่างนี้
อ่าเพราะว่าเราอยากให้คนอื่นทำตามเรา
อ่าอยากให้คนอื่นเหมือนเรามีปัญหาแน่นอน
มีปัญหาแน่นอนครับ
อย่างอย่างจารย์ตอเฮดตัวใหญ่เนี่ยจะให้ผมตัวใหญ่ยัดเยียดให้ผมยังไงเนี่ย
อ่า ไม่ได้เรา
มันก็ทำไม่ได้ใช่ไหม
ครับผม
เพราะฉะนั้นเหมือนกันทุกคนอย่างจารย์ตอเฮดชอบใส่เสื้อสี ฟ้า
อ่า
แล้วก็ผมไม่ได้ชอบสีฟ้า
อ่า
ต้องมาบังคับให้ใส่กันด้วยใช่ไหมเนี่ย
อืมมันไม่ได้อะ
อันนี้มันคือ มันน่าใช่บรรทัดฐานอย่างแรกเลยคือทุกคนเนี่ยมีความชอบที่เป็นของตัวเอง
ครับ
แล้วก็มีความเชื่อที่เป็นของตัวเอง
ครับผม
แล้วก็อยากจะบังคับให้คนอื่นเนี่ยเขาเชื่อเหมือนเรา
อืมอืม
โดยที่ใช้วิธีการที่ไม่ถูกต้อง
อ่า
ถามว่าการที่อยากให้ทุกคนเข้าใจเหมือนเราเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีไหมเป็นสิ่งที่ดี
อือฮึ
เหมือนกับเราเป็นมุสลิมเนี่ยเราก็อยากให้คนอื่นเขามีความเชื่อในอัลเลาะห์ตะอาลาเหมือนกันแต่ทีนี้ว่าวิธีที่เราใช้อ่ะ
ครับผม
เราใช้ถูกหรือเปล่า
อ่า อ่า
นะครับอัลเลาะห์ตะอาลาบอกว่าอุดอูอิลาซะบีลิร็อบบิกะบิลฮิกมะติวัลเมาอิซะติลฮะซะนะห์
ครับ
คือจะ <coughs> จะเชิญชวน
อ่า
ใครก็แล้วแต่เนี่ยที่จะให้มาอยู่ในแนวทางของอัลเลาะห์เนี่ย
อืม
ต้องใช้ด้วยฮิกมะห์ฮิกมะห์คือพูดให้มีเหตุผลไม่ใช่ใช้อารมณ์
อ่า สติปัญญา
ใช้สติปัญญาพูดให้เขาคิด
อ่า ครับ
ไม่ใช่ว่าพูดแซะเอาต่างกันนะอาจารย์เฮด
อ่า อ่าอ่า
คือพูดแซะกับพูดให้คิดเนี่ย
อืม
คนละเรื่องเลยคนละฝั่งกันบางคนพูดแซะถามว่ามันก็ได้สนุก
อ่า
สนุกปากแต่ถามว่าได้ผลลัพธ์อะไรไหม
เดี๋ยวบาปด้วย
บาปไปต่างหาก
บาปไปตั้งหาก
บาปไปต่างหากแล้วแถมไม่ได้ผลอะไรเขาเกลียดขี้หน้าเราอีก
ใช่ ใช่เกลียดที่หน้าเกลียดปากด้วยว่ากันตรงๆเลย
ใช่ไหม เพราะฉะนั้นใช่พูด เราจะสอนอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยอย่าแซะแต่พูดให้เขาคิดตาม
ครับ อ่า
ว่าเออมันมีเหตุมีผลหรือเปล่านะครับเพราะว่าในเรื่องของเตาฮีดเรื่องการเชื่อในเอกภาพต่ออัลเลาะห์เนี่ยก็คือเราเชื่อมั่นต่ออิสลามแล้วก็จริงแต่ว่ามันก็ต้องมีเหตุมีผลแล้วก็ตรงต่อความเป็นจริงใช่ไหมนิยามในฟัตวีก็เขียนอย่างนั้น
อ่า ครับ อืม ใช่ครับผม
ถ้าเราไม่ต้องเอาอะไรเยอะเอาฟัตวีนั่นแหละเอามาพูดกัน
ฟาดูอินที่เป็นพื้นฐานที่พวกเราจะต้องรู้
ใช่พื้นฐานเลย เขาบอกว่าให้มันสอดคล้องกับความเป็นจริงแล้วก็มีเหตุมีผลเพราะฉะนั้นถ้ามีเหตุมีผลและมีฮิกมาเอาตรงเนี้ยแหละ
อ่า ครับ
ฮิกมาเนี่ยไปสอนไปอธิบายปัญหาก็จะไม่เกิด
อ่า
ครับจากตัวอย่างนี้คือเป็นมุมมองในเรื่องของพหุวัฒนธรรม
อืม
นะครับ
แล้วก็ในการใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยมันมีปัญหาไหมจ๊ะ
ครับ ใช้ชีวิตประจำวันนะครับในเรื่องของประเทศเราเนี่ยมันก็ไม่ค่อยมีปัญหายกเว้นบางกลุ่ม
อ่า
ต้องบอกว่าบางกลุ่มที่ต้องการจะทำลายล้างอิสลามอาจจะมีเขาเรียกว่าความกลัวในอิสลาม
อืม อ่าฮะ
เข้าไปในตัว
อืม
โดยที่ว่าอาจจะ ได้รับอิทธิพลทางความคิดบางอย่าง
อืม
ในเรื่องสื่อใช่ไหม
อ่าอ๋อ
บางทีอาจจะมองได้ว่าอิสลามเป็นหัวรุนแรง
อ่าอ่า
อิสลามเป็นพวกอาชญากร
อืม
อิสลามเป็นอย่างงู้นอย่างนี้ตามที่ว่าเขาเข้าใจเนี่ยมันถูกต้อง
ครับ
นะครับมันก็เลยเกิดการฝังหัวมันก็ฝังชิปเข้าไปในสมองของเขาแล้วเขาก็ผลิตสื่อออกมาทำการโจมตีแล้วก็บวกกับความที่ไม่ชอบอิสลามอยู่แล้ว
อืม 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 อืม
นะครับเพราะอิสลามเนี่ยฮุกกลมของอิสลามหลักการของอิสลามจะมาสวนทางกับความรู้สึกของคนเรา ซึ่งบางคนรับไม่ได้
อ๋อ อืมอืม
นะครับในเรื่องการแปลงเพศซึ่งสังคมปัจจุบันส่วนใหญ่เลยเห็นด้วย
อืม อืม
แต่อิสลามก็สวนเลยบอกไม่ได้
สวนไม่ได้
เราถามว่ามันตรงความต้องการไหมล่ะมันก็ไม่ตรงในเรื่องของอาหารจะกินอะไรก็ได้ใช่ไหมตามศาสนาอื่นแต่อิสลามไม่ได้ต้องมีฮาลาลต้องมีในเรื่องของความสะอาดเรื่องของความถูกต้องตามหลักการศาสนา
ใช่ อืม ครับ ใช่ ครับ
มันก็จะเป็นกฎระเบียบตรงนี้แล้วทำให้คนเขามองกฎระเบียบเขาไม่ชอบไง
อืม
ประเด็นคือเขาไม่ชอบเขาก็จะต้องการจะทำลาย
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าท่านพี่น้องลองตั้งให้เป็นกลาง
อืม
นะครับก็คือถ้าสิ่งใดนะครับที่เราไม่โอเคเนี่ย ก็คือเขาก็ไม่ได้บังคับเราเหมือนกัน
อืม อืม
เหมือนกับอิสลามเนี่ยอิสลามต้องทานของฮาลาล
ครับ
มันก็เป็นข้อระเบียบของคนที่เป็นมุสลิมแล้วก็เป็นความลำบากของมุสลิมเองที่จะต้องเลือกทาน
อืม อ่า
ซึ่งมันก็ไม่ใช่อะไรกับพวกที่กลุ่มที่เขาไม่ได้อันนี้อยู่แล้วไม่ได้
ครับ
บีบเรื่องการกิน
อืม
ก็คือคุณก็ยังมีอิสระเหมือนเดิมถึงแม้ว่าอิสลามจะสอนว่าต้องกินของที่มีฮาลาลแต่ไม่ได้หมายความว่าจะห้ามว่าคุณไม่ให้กินของฮารอม
ครับผม อืม อืม
ก็คือคุณก็ยังกินได้ปกติตามกฎหมาย
ใช่
ใช่ไหมจะซื้อสุราซื้อเหล้าซื้อเบียร์กฎหมายเขาว่าเขาซื้อได้คุณก็ว่าไปตามนั้นนะครับในเรื่องของกินอาหารก็เหมือนกันไม่ต้องเลือกร้านที่มีฮาลาลแบบไหนก็กินได้ก็ยังปกติ
น่ะ อืม อ่า
คืออิสลามไม่ได้มาบังคับคนอื่นอิสลามบังคับคนที่เป็นมุสลิมเท่านั้น
อืม อ่าใช่
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย บางทีอาจจะขาดความเข้าใจ
ครับ
พอเราขาดความเข้าใจก็ทำให้ ความปั่นป่วนหรือว่าฟิตนะห์มันเกิดขึ้นฟิตนะห์เกิดขึ้นเกิดขึ้นจากโดยที่ว่าไม่รู้
อืม อืม
คือถ้ารู้เนี่ยจะไม่เกิดฟิตนะห์
ใช่
นะครับถ้าฟิตนะห์ตรงนี้นะมีปัญหาแน่นอนนะครับอาจารย์ตอเฮด
อืม ก็คือ สรุปง่ายๆนะครับท่านพี่น้องคือศาสนาอิสลามในเรื่องของกฎระเบียบ
ครับ ครับ
บังคับใช้เฉพาะผู้ที่นับถือศาสนาอิสลาม
อืมครับ
ไม่ได้ห้ามนะที่อาจารย์ชรอบบอกมาไม่ไม่ได้ห้ามนะกฎหมายออกมาห้ามว่าว่าคนที่เป็นมุสลิมห้ามไปซื้อของที่เป็นในด้านของพี่น้องต่างศาสนิก
อืม
เป็นงั้นถ้าถ้ามีกฎหมายนี้ขึ้นมายุ่งเหมือนกันนะ
ยุ่ง
เพราะบางทีเนี่ย มันเราไปซื้อของต่างศาสนิกเนี่ยมันไม่ใช่แค่อาหารอย่างเดียว
ครับ ใช่
มันไม่ใช่แค่สิ่งที่ใช้ สิ่งที่เราใช้กันทุกวี่ทุกวัน
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นอ่าอ่า สำนักสะดวกซื้ออะไรพวกนี้
อืม
มันก็จะเป็นในสิ่งที่เป็นคนต่างศาสนิก
ใช่ครับ
อย่างที่อาจารย์พูดมาในช่วงในเรื่องของ พหุวัฒนธรรมก็เกี่ยวก็จะโยงเกี่ยวในเรื่องของศาสนามากนะในเรื่องเกี่ยวกับที่ผ่านมาเราก็รู้ในเรื่องของเหตุการณ์ที่ผ่านมาในช่วงของกลางเดือนเมษา
ครับ ครับ
ก็ยังมีมุสลิมบางท่าน ที่ว่าไปยุ่งเกี่ยวกับทางด้านของศาสนิกอื่น
ครับ
ไปยุ่งเกี่ยวกับการกระทำที่เป็นวัฒนธรรมที่เป็นในรูปแบบของศาสนาของเขา
ครับ
ผมพูดตรงๆเลยก็คือในเรื่องของสงกรานต์
ครับ
ในเรื่องของสงกรานต์นี่ก็ยังมีบรรดาพี่น้องมุสลิมของเราเนี่ยไปร่วมเยอะนะอาจารย์
ครับ
ไปร่วมกันเยอะนะบางทีเนี่ยมีมีรถ แล้วก็ช่วงนั้นเขากำลังคิดอะเอาเอาอะไรนะเอาโอ่งขึ้นรถอาจารย์
เอาขึ้นรถ
เอาโอ่งขึ้นรถมีคนนั่งเต็มอยู่หลังรถ
ครับ
แต่ มีแต่ด้วยนะอาจารย์ผมเห็นกับตาเลย บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมติดสติ๊กเกอร์อยู่หน้ารถ พอเห็นในเราเนี่ยแบบ ขนน้ำตาไหลเลยทำไมเขาถึงอย่างนี้ ใช่ไหมอาจารย์เพราะว่าตามหลักตามอัลกุรอานก็มีแล้วศาสนาของท่านก็คือศาสนาของท่าน
ครับ ครับ
ศาสนาของฉันคือศาสนาของฉันใช่ไหมอาจารย์อาจารย์คิดคิดมุมมองยังไงที่ว่าคน
ครับ
ที่เป็นมุสลิมเนี่ยไปร่วมในเรื่องของประเพณีวัฒนธรรมของศาสนาอื่นอาจารย์มีความคิดยังไงครับ
ครับ ทีนี้เราต้องมองมุมกว้างก่อนอย่างแรก
อ่า
คือกลุ่มที่เขาไปเล่นสงกรานต์เนี่ย
อืม
ผมก็เคยได้ยินมาบ้าง
อืม
นะครับก็คือเขาก็ดูกลับไปที่อาซอนเดิมแต่แรกของการเล่นสงกรานต์เนี่ยสงกรานต์คือการสาดน้ำ
อ่า อืม
ในฤดูร้อน
อืม
ใช่ไหมสาดกันไปสาดกันมา กลุ่มคนที่เขามองแค่ตรงนี้
อืม
เขาก็จะบอกว่าสงกรานต์ก็ไม่น่าจะเป็นอะไร
อ่า
เหมือนการสาดน้ำ
อืม
เดินสาดโคมเนี่ยปึ๊บปึ๊บแต่ทีนี้ว่า
อืม
การฟัตวาออกไปแบบนี้
อืม
มันมันมันไม่รัดกุม
ครับ
เพราะว่าในเรื่องของสงกรานต์มันประกอบไปด้วยความเชื่อ
อ่า
เพราะว่าความเชื่อในเรื่องของสงกรานต์เนี่ยตามที่พอจะรู้นะครับก็อาจจะไม่ได้รายละเอียดเยอะเพราะว่ามันของศาสนาของฝั่งนู้น
ครับผม อืม ครับ
นะครับข้อมูลก็อาจจะไม่แน่นแต่ว่าพอพอจะรู้นะครับพอจะอ่านมาบ้างเนี่ยก็คือการสาดน้ำสงกรานต์เนี่ยมันจะมีความเชื่อเข้ามาเกี่ยวข้องก็คือเกี่ยวกับการ
อืม อืม อืม
ให้เกี่ยวกับให้ความเย็น
อืม
ให้ความที่พ่อในสามร้อนใช่ไหม
ครับ
มันจะมีความเชื่อเกี่ยวกับเทพเจ้าต่างๆมันจะมีเข้ามาในนี้เพราะฉะนั้นไอ้ตัวที่มันแฝงเข้ามากับการสาดน้ำเนี่ยมันจะทำให้การสาดน้ำที่คุณว่ามันสะอาดเนี่ย
อืมอืม อืม ครับ
มันจะมีมลทินทันที
อืม
นะครับเพราะว่าน้ำที่เอาไปสาดเนี่ยเดิมที่ถ้าคุณไม่คิดอะไรกับสาดปกติแต่อย่างนี้ว่าช่วงอื่นก็มีทำไมคุณไปสาด
อ่า
อ่ามันก็มีคำถามขึ้นมาแต่มันก็ร้อนทั้งเดือนละเมษาน่ะคุณก็สาดแต่วันที่หนึ่งไปเลยอ่ะถ้างั้นไม่เป็นไร
ใช่ อ่า อืม
ไม่เป็นไรเอาเอาโอ่งขึ้นกระบะไปเลยตั้งแต่วันที่หนึ่งในตอนเฮสเจอในตอนเฮสสาดโค้งปุ๊บพอไม่มีอะไรเราอยากแกล้งจาตอนเฮส
อืม ใช่ อืม อืม
อันนี้ก็ไม่มีอะไรไม่ผิดแต่นี้ว่าถ้าเราไปเจาะจงไปเล่นวันที่สิบสาม
ไม่ไม่ผิด
สิบสี่ สิบห้าซึ่งมาตรงกับเทศกาลเขา
อือฮึ
แล้วก็เทศกาลเขาเนี่ยเขาไม่ได้สาดกันเฉยๆ
อ่า
เขาผสมความเชื่อ
ใช่มีรดน้ำดำหัวมีเลย
เพราะฉะนั้นเนี่ยการกระทำที่ผสมกับความเชื่อที่ไม่ถูกต้องของหลักอิสลามเนี่ย
ครับผม
มันก็ฮุกกลมคือมันก็จะใช้ไม่ได้
อืม
เพราะว่ามันจะไปกับหลักความเชื่ออย่างนี้
อืม
อันนี้วันนี้ก็ต้องแจ้งให้ทราบ
ใช่
บางทีคนเขาก็แปลไปที่อาซอนนะผมเคยได้ยินมาเขาบอกให้การสาดน้ำคงไม่เป็นไรหรอก
อืม อืม
อาจจะทานสาววันอื่นไม่เป็นไรหรอกจริงถูก
อืม เพราะว่าในวันที่ในวันที่ที่เขาฟิกมาที่เขาเจาะจงมามันก็คือในเรื่องของมี
อ่า
การเชื่อที่มันเป็นแบบที่ว่ามันขัด
อ่าเป็นเชื่อเกี่ยวกับเทพเจ้าของเขานั่นนะอืม
ใช่มันขัดต่อหลักการของอันอิสลามที่น้องต้องระวังนะครับบางที
ครับ ต้องระวัง
เรามีลูกมีหลาน
ครับ
นะครับเราต้องสอนให้กับบรรดาพี่น้องต้องเข้าใจให้ดี
ครับ
ผมผมเน้นย้ำนี้เลยครับบรรดาพี่น้องที่รักและเคารพทุกท่านการเรียนฟัรดูอีน
ครับ
เป็นสิ่งสำคัญมากเพราะว่าในช่วงนี้เด็กฟัรดูอีนหลายๆท่านก็ยังไม่ได้เปิดเทอม
ครับ
หลายๆสถาบันก็ยังปิดอยู่หลังจากที่ทางสมาคมได้กำหนดสอบมานะครับในตอนนี้เด็กก็จะอยู่กับในเรื่องของ
การสอบครับผม
ที่ผู้ปกครองนะครับการดูแลเพราะว่าต่างตอนนี้ก็ใกล้บางสถาบันนะครับนักเรียนก็เริ่มที่จะเปิดเรียนนะครับ เอาเป็นว่าเด็กเนี่ยสำคัญเลยก็คือการเรียนภาคฟัรดูอีน
ครับผม
ถ้าเราในฐานะที่ผู้ที่เป็นผู้ปกครอง
ครับ
นะครับเราในฐานะผู้ที่เป็นผู้ปกครองถ้าเราสอนผิดๆมันก็ยุ่งอาจารย์
ครับ ยุ่งเหมือนกัน
ยุ่งนะครับมันก็ยุ่งถ้าเรากลับมาในเรื่องของพหุวัฒนธรรมเลยอาจารย์
ครับ
ยังดีว่าเรานั้นไม่ใช่ที่ว่าศาสนาอิสลามเนี่ยไม่ใช่ประเทศไทยที่กดขี่ข่มเหง
ครับ
มันก็ยังมีอะไรที่เราสามารถที่จะทำร่วมกันได้
ครับ
มันมีอะไรไหมอาจารย์ที่ว่าเรา สามารถร่วมทำกับเขาได้หรือเขาสามารถร่วมทำกับเราได้มีไหมอาจารย์
ถ้าเป็นในเรื่องของที่เลี่ยงขีลาฟแล้วก็ปลอดภัยที่สุดเลย
ครับผม
นะครับที่ว่าเราจะ มีส่วนร่วมกันกับคนต่างศาสนาก็คือเป็นในเรื่องของสาธารณประโยชน์
ครับ อ่า
อย่างเช่นสะพานข้ามคลองอย่างตัวเฮด
ครับ
บางคนลำบากใช่ไหมแล้วก็บ้านก็ก็หุ้นตังกัน
อ่า อ่า
ทำสะพานกันไหมเนี่ยมาหุ้นตังรวมตังกันโอเคแบบนี้ทำได้
อืม มีทำได้
อันนี้ไม่มีขีลาฟเลยนะครับแล้วก็ส่วนในเรื่องของถนนทางเดินก็เหมือนกัน
อืม
จะถมที่เข้าซอยหน่อยจะตัวเฮดแล้วก็มีเจ๊กมีศาสนาอื่นเข้ามาเอ้ยเป็นขอสมทบทุนหน่อยไหนๆก็จะใช้ทางเดียวกันละ
อืม อ่า
อ่ะทำถนนซ่อมถนนอันนี้ได้นะครับส่วนในเรื่องที่เป็นพิธีกรรมทางศาสนาเนี่ยมันก็ร่วมได้เป็นอย่างๆอย่างบางคนได้แต่งงานนะจันตเฮดกับบุคคลที่เป็นมุอัลลัฟใช่ไหมเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องมีญาติ
อืม อืม ครับครับ ครับ ครับ
ฝั่งที่เป็นศาสนาอื่นที่ไม่ใช่อิสลามเพราะฉะนั้นความเป็นญาติเนี่ยอัลเลาะห์ตะอาลาก็ไม่ได้ให้ตัดขาด
อืม ครับ
ถึงแม้ว่าจะมีญาติที่ต่างศาสนาก็ตามเนี่ย
อ่า
ก็สามารถไปคุกคีไปอะไรไปเยี่ยมได้วันอาทิตย์ก็ไป
อืม ใช่
ไปมาหาสู่เป็นเรื่องปกติไปทำกับข้าวกินด้วยกันอะไรก็ไม่มีปัญหานะครับแม้กระทั่งในเรื่องของพิธีกรรมเนี่ย
อ่า อืม อืม
ถ้าเช่นงานศพ
ครับ
อย่างถ้าเราแต่งงานกับคนที่ต่างศาสนาแล้วก็พ่อแม่ของอีกฝ่ายเนี่ยเป็นศาสนาเดิมเขาก็ต้องไปเผาที่วัดที่อะไรใช่ไหม
อ่า อืม ครับ อ่าใช่
ถามว่าเราจะเข้าไปในในงานศพเข้าไปได้ไหมแค่เข้านะครับ
แค่เข้านะครับพี่น้องฟังให้ดีนะครับแค่เข้าไปได้
เข้าเนี่ยเข้าได้ นะครับเข้าได้แต่เข้าไปร่วมไม่ได้
ใช่เขาเขาจะ
เข้าไปในงานได้
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวงงอีก
อ่าเข้าเข้าเข้าไปในงานได้ใช่ไหม
เข้าไปในงานได้แต่ว่าเข้าไปร่วมไม่ได้
อืม
เขาจะไปสวดอภิธรรมสวดอะไรก็แล้วแต่เขาเข้าไปยุ่งไม่ได้
อ่า เราจะไปอะไรเขาเรียกไปส่งที่ว่าจะเป็นเขาเรียกอ่าพูดง่ายๆเลยเราจะไปถือตาลปัตรให้เขา
อ่าไม่ได้
จะไปร่วมนั่งสวดในการอ่าในคนตายก็จะมีพิธีเขาเรียกเวียนรอบอ่า
ครับ ครับ
อ่าเขาเรียกอะไรเวียนรอบเมรุอย่างนี้ไม่ได้
ไม่ไม่ได้
แต่เราเข้าไปดูได้
เข้าไปดูได้เข้าไปในงานได้
เราไปดูในฐานะ ฐานะที่เป็นลูกฐานะที่เป็นญาติพี่น้องใช่ไหมอาจารย์
ฐานะลูกใช่ ครับ
ที่อาจารย์จะบอกอย่างนี้
ไม่ใช่ว่าจะไปไม่ได้เลยแล้วเขาก็จะมองว่าอิสลามเรื่องมากใช่ไหมโอ้โหตายทีไปไม่ได้เงี้ยนะจริงๆไม่ไม่ไม่ใช่ขนาดนั้น
ใช่ อืม ใช่
เข้าไปได้นะครับเข้าไปในพิธีกรรมไปดูได้
อืม ครับ
ไปดูไปอะไรอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอย่าไปมีส่วนร่วมในเรื่องพิธีกรรมแต่ถ้าเป็นอย่างอื่นล่ะ
อืม ไปช่วยเสิร์ฟน้ำได้ไหมอาจารย์
เสิร์ฟน้ำได้
การรับแขกเนี่ยได้นะ
รับแขกได้ซื้อตอนเอ่อเสิร์ฟอาหารเสิร์ฟกับข้าวเสิร์ฟอะไรงี้ไม่ใช่ปัญหา
เสิร์ฟอาหาร ไปดูในในเรื่องเราเป็นในฐานะลูกหรือหลานหรือบรรดาญาติพี่น้องไปช่วย
ใช่ ครับ ก็เหมือนกับว่าเราเป็นการช่วยเหลือนะนี่อาจารย์โตเฮดมีกิจซอเล่านะ
ครับ อ่า ครับผม
ขนาดคนเนี่ยเห็นหมา
อืม
หอบ
อืม
ตักน้ำเอารองเท้าตัวเองไปช้อนน้ำมาให้สุนัข
หญิงปะหญิงที่ว่าขายตัวที่ว่านั่นก็มีขึ้น
เออให้สุนัขรับประทานขึ้นสวรรค์
ใช่ขึ้นสวรรค์
แล้วนี่ให้คนนะพี่น้องไม่ต้องห่วงเลยว่ามันจะฮารามเนี่ยไม่ฮารามหรอกให้หมายังได้ให้คนรอดอยู่แล้ว
ใช่ ครับ คือขนาดให้สัตว์ที่เป็นสัตว์เดรัจฉานเนี่ยขนาดหญิงที่เป็นอ่าขายประเวณีความเมตตา
ใช่ครับ ความเมตตาใช่ตักน้ำให้อันนี้เราเสิร์ฟน้ำในงานไม่ไม่ใช่ปัญหา
นะครับ ใช่ ก็คือเราในฐานะที่เป็นลูกหรือเป็นหลาน
นะครับ ครับ
เราต่างกันแค่ศาสนา
ครับ
แต่เราไม่ได้ต่างเราพอมาเข้าศาสนาอิสลามเนี่ย ตัดความสัมพันธ์เครือญาติเรายังมีกันอยู่นะครับเรากับพ่อกับแม่
ครับผม อืม
ต่างกันแค่ในเรื่องของความเชื่อ
ครับ
ในเรื่องของศาสนาแต่ความสัมพันธ์เป็นลูกเป็นหลานเนี่ยยังอยู่
ในฐานะความเป็นคนตรงนี้สำคัญนะครับเพราะเราตาลาก็ให้เน้นย้ำมากในฐานะความเป็นมนุษย์
ใช่ ครับผม อืม ครับ
มนุษย์เป็นมนุษย์ด้วยกันเนี่ย ไม่มีสิทธิ์ในการที่เราจะเกลียดกัน
ครับ
ไม่มีสิทธิ์เลยในการที่เราจะเกลียดกันเราจะกีดกันนู่นนี่นั่นอะไรไม่ให้ช่วยเหลือไม่ให้ความช่วยเหลืออะไรงี้ไม่ได้
อืม
นะครับเพราะว่าศาสนาอิสลามก็คือเขาจะแบ่งนัยยะในเรื่องศาสนาเออเขาเรียกว่าอุคูวะอิสลามียะพี่น้องความเป็นอิสลามอันนี้ก็ส่วนหนึ่ง
ใช่ ครับ อ้าว
ส่วนอุคูวะอินซานียะคือความเป็นมนุษย์
อืม
ใครเห็นใครเป็นคนรีบช่วยเหลือเลย
อืม
อันนี้เป็นศาสนาใช้นะครับ
ใช่ เพราะก็คือถือว่าบุคคลก็คือเป็นมนุษย์ด้วยกันว่าง่ายๆเลยแต่คือมนุษย์เนี่ยก็คือต่างกันเรื่องของความเชื่อ
ครับผม ใช่ครับ
ต่างเรื่องของศาสนา การได้ติดตามในโลกของอ่าโซเชียลไหมผมผมผมเจอ
ครับ อ่าฮะ
ชายหนึ่งบุคคลที่เป็นรุ่นรุ่นที่เป็นวัยรุ่นอยู่อายุน่าประมาณยี่สิบกว่าๆอาจารย์
ครับ ครับ ครับผม
ผมเห็นตั้งแต่ผมติดตามเขาใน ในแอปแอปหนึ่งก็คือ
อือฮึ
ผู้ชายคนเนี้ยนับถือศาสนาพุทธ
ครับ
แต่เขาอยากรู้
อืม
เรื่องที่จะเกี่ยวกับทางด้านของ อ่าการถือศีลอดเขาเขาเอ่ยขึ้นมาก่อนเลยเขาอยากรู้ในเรื่องของการถือศีลอดอาจารย์รู้ไหมผู้ชายคนเนี้ย
ครับ
เขาทำงานเป็นในเรื่องของไรเดอร์
ครับ
เขาขับรถส่งอาหาร
อืม
เขาถือศีลอดตั้งแต่วันแรก
ครับ
ของเดือนรอมฎอน
ครับ
จนถึงวันสุดท้าย แล้วก็ถือศีลอดหกอีกหกวันในเดือนชาบาน
ครับ
เดือนชาวาน
ครับ
อีกหกวันเขาก็มานั่งเล่าว่า เขายอมรับใจคนที่ถือถือศีลอดมาตั้งแต่เดิมเพราะเขาบอกว่าในช่วงของรอมฎอนที่ผ่านมาเนี่ยอาจารย์เป็นช่วงหน้าร้อนมากใช่ไหม
ครับ ครับ อือฮึ
เป็นช่วงหน้าร้อนเขาก็บอกเขาก็ คือแบบเขาเขารู้ถึงความที่บรรดาพี่น้องมุสลิมเนี่ย
ความเหนื่อย ครับ
อ่า
ความกระหายต่าง
ความศรัทธาที่ทำให้ถือศีลอดแล้วก็ความกระหายเนี่ย
ๆครับ
แล้วตอนเนี้ยบุคคลเนี่ยเขาก็ยังนับถือศาสนาพุทธแต่เขาเขาเหมือนเขาล่ำลึกเข้ามาชอบในศาสนาอิสลามเขาก็พยายามที่จะหาเกี่ยวกับเขาเรียกว่ากฎข้อบังคับของอิสลาม
ครับ
เขาเนี่ยเป็นคนที่ไม่รู้แต่เขาสรรหาที่จะหาทางด้านของความรู้มาให้เผยแพร่กับบรรดาพี่น้องที่เขานั้นเป็นมีคนติดตามเขาอยู่เขาจะประกาศออกหมดเลยนะว่าอิสลามเนี่ยมีกี่ประการ
ครับ ครับ
มีอะไรบ้างการละหมาดเขาก็จะแบ่งเป็นเป็น หมายเป็นเป็นช้อยช้อยเพื่อที่จะอธิบายให้คนที่ว่าไม่ใช่ศาสนาอิสลามคือผมเห็นแล้วผมแบบ
ครับ อือฮึ
แบบยอมรับเขาเลยนะ
ครับ
คนที่ว่าไม่ใช่อิสลามแต่มาทำในรูปแบบที่ให้ความสนใจกับอิสลาม คือตอนนี้ในเรื่องของศาสนาอิสลามนะ มีสถิติออกมาว่าวันวันหนึ่งน่ะทั้งทั้งทั่วโลกนะอาจารย์
อืม
มีคนเข้ารับนับถือศาสนาอิสลามทุกวัน
อืม
ต่อวันละมากๆอาจารย์
ครับ
อาจารย์มีความคิดเห็นไงว่ากับคนที่ว่ามาเข้ารับนับถือศาสนาหรือว่ามีอะไรจะบอกกับในเรื่องของผู้ที่เพิ่งเข้ารับนับถือศาสนาอิสลามมั้งอาจารย์
อ่าอันนี้เอาทีละประเด็นก่อนแล้วกันนะครับมีความคิดเห็นยังไงในเรื่องของคนที่หันมาสนใจอิสลามใช่ไหมครับ
อ่า ครับ ครับ
ที่เข้ามามีจำนวนมาก
ใช่
แล้วก็ในแต่ละวัน
ครับผม
ทั่วโลกก็จำนวนไม่น้อยเลย
อ่า ใช่
นะครับอย่างสิ่งอย่างแรกเลยที่เราจะต้องคิดก็คือในเรื่องของฮิดายะห์เนี่ย
อืม
มันไม่มีใครให้ได้จริงๆ
ครับ
นะครับฮิดายะห์เป็นเรื่องของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างเดียวเพราะฉะนั้นนะครับเมื่อเราเห็น
ครับ
บุคคลที่เขามีความสนใจในอิสลามเนี่ยก็ต้องอัลฮัมดุลิลละห์ก่อน
อัลฮัมดุลิลลาห์
กล่าวขอบคุณต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่พระองค์มอบฮิดายะห์ทางนำให้กับบุคคลเหล่านั้น
ครับ
นะครับเพราะว่าต่อให้มีนักวิชาการเก่งๆมากขนาดไหนก็ตาม
ครับ
ต่อให้มีนักพูดที่เป็นทางศาสนาเก่งขนาดไหนแต่ถ้าอัลลอฮ์ไม่ฮิดายะห์ให้เนี่ยยังไงก็ไม่รู้เรื่อง
อืม ใช่ครับผม
แล้วก็ไม่มีวันสนใจในอิสลามแน่นอน
อืม
เหมือนกันนะครับกับการแต่บุคคลที่อัลลอฮ์ตะอาลาให้ฮิดายะห์กับเขาเนี่ย
ครับ
ต่อให้ไม่มีใครไปพูดให้เขาฟังเลยก็ตาม
อืม
ไม่ต้องมีใครไปประกาศหรอกสักวันนึงเขาจะคิดได้
อืม
ด้วยกับอนุมัติของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะฉะนั้นฮิดายะห์ที่มาจากอัลลอฮ์เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญ
อืม ครับ
นะครับและเป็นใจเรียกว่าเป็นแกนหลักเลย
ครับ
ที่ว่าบุคคลคนนั้นจะได้รับเพราะฉะนั้นเราเป็นมุสลิมเองเนี่ยก็ต้องขอให้อยู่ในฮิดายะห์ตลอดนะครับ
อืม อืม
ไม่ได้หมายความว่าเราเป็นอิสลามแล้วแล้วก็เราจะได้ตายบนอิสลามไม่แน่เสมอไปเพราะในเรื่องของบั้นปลายชีวิตเราจะได้ฮุสนุลคอติมาหรือเปล่าเนี่ย
ครับ อืม อืม อ่า
อันนี้ก็วัลลอฮุอาลัมไม่มีใครรู้ได้
ครับ ครับ
นะครับเพราะเป็นเรื่องของอนาคตเพราะฉะนั้นเราก็ต้องขอดุอาเหมือนกันเราทำด้วยและดีใจกับบุคคลที่เขารับอิสลามและเราก็ต้องขอดุอาให้เราเนี่ยอยู่ในฮิดายะห์ของอัลลอฮ์ตลอดชีวิต
ครับ อืม อยู่ในแนวทางของอัลอิสลาม
นะครับ ส่วนอีกประเด็นหนึ่งประเด็นถัดมาว่าไงจะได้ลืมไปแล้ว
เอ่อมีอะไรจะบอกกับบรรดาพี่น้องที่เพิ่งเข้ารับนับถือศาสนาอิสลามก็คือมุอัลลัฟ
อ๋อ แต่ถ้ามุอัลลัฟเนี่ยคือบางทีเขาก็ไม่รู้
ครับ
ความปั่นป่วนในศาสนาอิสลามถามว่ามีความปั่นป่วนในศาสนาอิสลามไม่มี
อ่า อ่า
นะครับในเรื่องของคิลาฟ
ครับ
สิ่งที่อุลามะนักวิชาการเขาถกเถียงกัน
ครับผม
ศาสตร์กันไปศาสตร์กันมาเนี่ย
อ่า
พอเวลาคนเข้ามาเขาก็จะงงเพราะเขากำลังศาสตร์ศาสตร์กันอยู่ปุ๊บไอ้เราเข้ามาตรงกลาง
อะไรวะ อะไรวะ
เฮ้ยมันจะไปทางซ้ายทางขวาทางขวาดี
ไอ้นู่นก็ไอ้นี่ว่าได้ไอ้นี่ว่าไม่ได้อย่างนี้ใช่ไหม
เออศาสตร์กันไปศาสตร์มาโคมเลยอันเนี้ยต้องระวัง
อ่า ครับ
เพราะว่าอย่างน้อยอ่ะมุอัลลัฟที่เข้ามาในอิสลามแล้วเนี่ย คุณต้องใช้วิจารณญาณเยอะมากกว่าปกติ
ครับ
หมายความว่าคุณก็ต้อง เลือกในการที่จะหาครูของคุณที่จะมาสอนในแนวทางตรงนี้
อ่า ครับผม
นะครับแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเราเข้ามาก็เกิดความสงสัยพอเราอยู่ตรงกลางปุ๊บเนี่ยฟังทางนี้ก็บอกเฮ้ยสาว่ามันจะถูกพอเราฟังอีกฝั่งหนึ่งเฮ้ยอันนี้ก็จะได้เหมือนกันดีว่าแล้วสรุปจะเอายังไงกันแน่
อ่า ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าท่านพี่น้องอยู่ในระดับตรงนี้คือระดับชักเนี่ยสงสัยว่าจะซ้ายหรือขวาดีให้พี่น้องขอดุอา
อืม อืม
นะครับขอดุอาจากอัลลอฮ์เลยให้อัลลอฮ์เปิด
ครับ
ทางที่ถูกต้องให้กับเราแล้วก็หลังจากนั้นน่ะในหัวสมองของเราในความคิดเราเนี่ยอินชาอัลลอฮ์ถ้าเรารับดุอาเนี่ยมันจะเอียงไปในทางที่ถูกต้องทันที
อืม อืม
ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายใดก็แล้วแต่เพราะเราจะไม่อิงนะครับ
อืม ใช่
เพราะถ้าเราอิงไปเนี่ยเดี๋ยวจะมีปัญหา
จะ
นะเดี๋ยวจะวุ่นวาย
จะคีรับมาหาเราเลยนะ
นะครับอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวคีรับจะมาหาเราทีเนี้ย
มาหาเราเลยนะครับ
อันนี้ก็ท่านพี่น้องอย่างนี้ก็แล้วกันนะครับถ้าถ้านอกนอกไม้ว่ากันได้นะนอกไม้ว่ากันได้แต่ถ้าว่าตอนหน้าตรงนี้ก็คือจะบอกให้ท่านพี่น้องเนี่ยขอดุอาอย่างเดียวเลย
อ่า อ่า ใช่ใช่ครับ
ขอดุอาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะหลายคนเนี่ยผมอ่านคอมเมนต์ใน TikTok เฮ้ยฉันจะเอายังไงดีฉันเป็นมุสลิมใหม่ไออาจารย์คนนู้นว่าได้อาจารย์คนนี้บอกไม่ได้ไปแล้ว
อืม อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามีน้องถ้าท่านสงสัยขนาดนั้นน่ะดูอาจากอัลลอฮ์
ครับ
นะครับขอดูอาเลยเน้นย้ำเลยทุกเวลาละหมาด
ครับผม
ขอให้อิฮดินัสซิรอตัลมุสตะกีมขอให้อยู่ในแนวทางที่ถูกต้อง
อืม ครับ
นะครับขอดูอาครับอาจารย์ตะเฮด
ครับผมตอนนี้ก็คือเป็นคำฝากจากท่านอาจารย์อัชรฟ
ครับ
นะครับในในรายการของโต๊ะรับแขกในช่วงแรกในช่วงของสลามยามเย็น
ครับ
นะครับในช่วงนี้ต้องขอขอบคุณผู้ที่สนับสนุนรายการของเรานะครับต้องขอขอบคุณนะครับระยะอัครเดชนะครับขอขอบคุณ
ครับ
บริษัทริวมาเดินรถจำกัดนะครับขอขอบคุณร้าน
ครับ
ร้านน้องพัชชื่ออะไรนะ
อินชาคาเฟ่
อินชาคาเฟ่นะครับขอบคุณนะครับร้านอินชาคาเฟ่นะ
ลืมร้านสำคัญไปได้ไงเนี่ยอาจารย์ตะเฮด
ขอขอบคุณนะครับมาลายูบาติกหรือขอบคุณบรรดาพี่น้องทุกท่านนะครับผู้ที่สนับสนุนรายการของเราในทุกๆการจัดรายการของสลามของโต๊ะรับแขกนะครับในช่วงแรกนะครับขอฝากเพียงเท่านี้นะครับผมกับอาจารย์อัชรฟกอเซมูซอนะครับในช่วงของสลามยามเย็นนะครับขอตัวเพียงเพียงเท่านี้นะครับแต่ยังมีอีกช่วงนึง
ครับผม ครับผม ครับ
นะครับในช่วงของสปชสุนทรปัญญาชีวิตพี่น้องอย่าเพิ่งไปไหนนะครับในวันนี้มีการสัมภาษณ์
ครับ
นะครับนักวิชาการ นะครับแล้วก็ทั้งเรื่องแล้วก็
นักธุรกิจด้วย
สัมภาษณ์นักเรียนใหม่เพราะว่าในช่วงนี้ช่วงของมิสบาเนี่ยการปั๊มเปิดรับนักเรียนใหม่
ครับ ครับผม
นะครับที่ว่าจะเข้ามาอยู่ในปีการศึกษาต่อไปนะครับแล้วก็จะสัมภาษณ์อีกวันนี้สัมภาษณ์อย่างเดียวเลย
สัมภาษณ์เดียวเลยนะ
สัมภาษณ์กับนักเรียนที่ได้ทุนไปเรียนต่อต่างประเทศนะครับในช่วงหน้าพี่น้องอย่าเพิ่งไปไหนนะครับเรามาร่วมด้วยช่วยกันนะครับ
ครับผม ครับ
และวันนี้ผมกับอาจารย์อัชรฟกอสมูซอนะครับขอตัวเพียงเท่านี้นะครับ
ครับ
วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์